วะเนี่ย
เหรอ
กาม
อืม
เฮ้ยใครขำวะ
ไอพีเนี่ย
อะไรวะ
เอ้ยไม่มีคนร้อนตัวว่ะทุกคนดูดิมีคนร้อนตัวเฉยว่ะ ไอ้เชี่ยติดบั๊ก
เอาดี
<laughs>
โอ้ยเหี้ย ผ่านบ้านใหญ่ครับ
เลสลิงเกอร์เลสลิงเกอร์
อะไรวะเนี่ยกูติดบั๊กอีกแล้วโอ้ย
ระวังตรงเนื้อหน่อยไปเดินที่ขอบขอบอ่ะกูจำได้ตรงไหนแม่งมีบ้างอะ
เฮ้ย moonwalk เฮ้ย
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ไปเขาไปสายล่าง
เขาเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วมั้งใช่ไหมเจอยัง
อยู่บ้านไหนเขาเจอใครยัง ไม่มีคนตอบกูเลย
บ้านใหญ่อยู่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 บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่สองคนปั่นอยู่
อยู่สายล่างอยู่สายล่าง
อยู่บ้านใหญ่ตัวอะไรอะตัวอะไร
สลิงเกอร์เลสลิงเกอร์
เอาไหนเป็น
เจอกูเจอกู
กูมาบ้านใหญ่
เอาไหนเป็นล่าง
เจอแฮกรูนเจอแฮกรูนอยู่กลาง map อยู่กลาง map เลย
โอเคโอเคปลด
ถอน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 
มาบ้านใหญ่ เอาพีทเอาพีทเอาพีท พีทเจอแฮกรูเขาก็เจอไอพีท
เลยครับ
อย่ามาเหอะไอพีทอย่ามานะมึงอย่ามานะไอพีท
บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่
เออกูไปบ้านใหญ่เหมือนกัน
ไหนไหนโทรไฟอยู่ไหนพีทเดี๋ยวกูถอนให้
กลาง map กลาง map กลาง map
ตรงเนินป่ะตรงเนินป่ะ
เจอผมเจอผม
ใช่ไม่ใช่มันเป็นยางล้อมอะยางล้อม
เจอผมเจอผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่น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 
ปั่นบ้านเล็ก
หนุ่มวอลเลนหนุ่มวอลเลน
โหแล้วผมไม่มี perk จุกไอเลสไอเลส trade ได้ปะกูมีที่ทุกพี่แบงค์
กูก็มี
trade ได้ปะครับพี่แบงค์ พี่แบงค์ trade หน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนีเลยหนีเลยอย่าไปบ้องครับ เห็นแล้วเห็นแล้วไปฮิวดีกว่า
แล้วคนมีแล้ว
เวียงแวงมาฮิวตรงซ้ายไอ้ข้างหน้าบ้านใหญ่นะครับ
ตรงแฮกรูนอะ
ในรูนแตะ
ผมมีทางหลังผมมีทางหลัง
เขาเอ้ยเขาตามพี่ไปช่วยเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามานะ
ไป
เหี้ย
เฮียอันนี้เหมือนแบบแมลงวันแตกวงอะไรเนี่ย
ร้ายอะร้ายยากหน่อยบอลหนุ่มบอกก่อน
เออ
เขากลับนะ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 
เดี๋ยวกูบอกให้
ฮิวบ้านใหญ่หน่อยฮิวบ้านใหญ่หน่อยฮิวบ้านใหญ่หน่อย
เลสเลสบอกไว้เลสกูมีทางหลัง
พี่อยู่บ้านใหญ่
ผมอยู่บ้านไหลครับตรงเครื่องเสก
ไปไว้ไปเลยไปเลยไปเลย
อีกไปล็อกเลยนะเอ้ยเขาตามกูมาเขาตามกูมา
เข้าตู้เลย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 
ระวังโดนเข้าตู้
เฮ้ยฝั่ง
โหโดนว่ะ เลสบอกทันปะ
โอ้ยเหี้ย
โมดีว่ะ
โมริไอ้เหี้ยบล็อกไม่ทัน
โหนายเข้าตู้ตั้งแต่เมื่อกี้วะ พลาดจัดเลยวะ
ยิงแม่นนะคนนี้ยิงแม่นนะ
หนุ่มวอลเลนหนุ่มวอลเลนคนเนี้ย
อะไรวะนี่เนี่ยเซ็งว่ะ
เลสเอาไว้ฉายว่าเลส
เดี๋ยวค่อยเอาเขาไม่น่าเจอกูอะ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เอาบ้านเล็กอยู่ขวาล่างไหม
มาเลขขวาล่างไง
พี่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่ซ้ายบน
ผมไปซ้ายกลาง โอเคครับ ใช้บนเหรอครับ
ขอบนครับพี่แบงค์พี่แบงค์ไปขวาครับพี่แบงค์ไปขวาไหม
หนึ่งพัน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 
ขวาบนเมื่อกี้
พี่อยู่ตรงพี่อยู่ขวา
ขอบน
เฮ้ยไอสัตว์พับไม้ไม่ทัน อุ้ย
แม่นไหมครับ
ได้นะได้นะได้นะ
โอเคครับ
ไปหาสวนเลย เฮ้ยเกินไปว่ะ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 
เลสเอาไปเลส
เกินไปว่ะ
แบงค์อยู่ไหนครับ
พี่อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านเล็ก
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยโจไฟโจสองนี่โจสอง
บ้านเล็กเหรอครับ
อยู่พี่อยู่พี่ พี่น่าจะล้มแล้วนะ
โอเคพี่
เฮ้ยติดติดติดโอเคโอเค สวยครับ
เอาไปอีกทีนึง
เอามาทิ้งกล่องไปบะไอ้กล่อง เลี้ยงต้องมาฮิวพี่
<laughs> ไปนะครับระวังนะระวังนะครับ
ไม่เห็นจริงอ่ะ
เขาไล่เลสเลยเขาเอาเลสเลย
เอาเลยเลย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ยื้อ
นะครับ
เมื่อกี้พี่ยื้อสวยโอเคป่ะ
สวยเลยสวยเลยครับสวยเลย
แต่พี่ก็ใช้ไม้ไปพอควรเหมือนกัน
เออมันก็ต้องใช้อยู่แล้วพี่
เขาวนนะเลส
โอ้ยโดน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 ครับโดนโดนครับ
พี่บอกช้าไปโทษโทษ
แบงค์ระวังพี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แบงค์เอาเสร็จนะครับเอาเสร็จเอาเสร็จ
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ไม่แต้มทุกตันเลยอะระวังนะระวังนะครับเขาแขวนตรงนี้แยกเลยแยกเลย ผมไม่หลุดฮุกนะหลุดฮุก
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ฉีกให้
ฉีกเลยฉีกเลย ไปปั่นไฟเลยก็ได้นะมีหลุดฮุกอยู่ ข้างหลังก็มี
เขาตาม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 มา
ไม่ได้แหลกครับผมไม่ได้แหลก
หลุดแล้ว กลับไหม
ต้องให้ต้อง
มันใหญ่
มา
กลับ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 ครับผม เป็ดเป็ดเลยอะกลับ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 เลยอะ
ครับครับ
พอมีไดฮาร์ดแล้วแม่งเนี่ย พอยื้อเวลาได้อยู่
เข้าตู้นะครับ
บน
เครื่องนู้นอยู่เครื่องขวาบน
ไปดูความ
เอ้ยไปฝั่งนู้นเลยนู่นนู่นนู่น
บ้านใหญ่มีไหมเล่นมา
บ้านใหญ่
มันใหญ่ มันใหญ่มันยังไม่ได้เล่นเลย
โอเคโอเค
เออบ้านใหญ่ยัง
หน้าต่างเปิดไหม
พี่ปั่นอยู่ตรง รถแตกเอ้ยรถทับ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 
โอเคครับ
อยู่กลางอยู่กลางซ้ายนะ
ปั่น ปั่นขวากลางครับ
โอเคโอเค
อยู่กับผมบ้านใหญ่นะครับ
โอเคครับผม
ไม่เอาแล้ว
ไอ้เล็กกูอยู่ขวากลาง
โอเคโอเค ลองวิ่งไปอยู่
เออเจอพี่เจอพี่นะ
โอเคครับ
ครับ
ขวากลางไหนวะ อ๋อนี่ไง
ขวากลางอะขวากลาง
โอเคโอเคเจอพี่เจอพี่
โอเคครับ
ครับ
เฮ้ยหลอกหลอกหลอกไปก่อน
<laughs>
ใจเย็นหนุ่ม
<laughs>
ขอบนปั่นได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
คือถ้าแข่งจริงเล่นกันอย่างนี้แชมป์แชมป์เลยนะเนี่ยจริง
เออเราพอมาแล้วเนาะ
เก็บแต้มดีมากเลย
เฮ้ยเลี้ยวไว้เลี้ยวไว้หนุ่ม เฮ้ย ล้มล้ม
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
กูเฟสไหนวะเนี่ยลืม
เวียนเศษสอง
เออเฟสสองเฟสสองเฟสสองปั่นเลยปั่นปั่นเอาเสร็จเลย
ไอ้แต้มปั่นเต็มนะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว เฟสแรกเหรอ
ใครไปช่วย
เฮ้ยเฟสแรกว่ะ
กูลืม
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่ได้วะ เสร็จก่อนเลยไง
เอาใกล้ใกล้เสร็จกันเลยฮะ
โดน พี
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกู
่
ล็อกเครื่องได้ปะล็อกเครื่อง
ช่วยเองเดี๋ยวเนียนช่วย
พี่โอเคไหมโอเคป่ะโอเคป่ะ
มีโนวัน
โนวันไม่รู้ว่ามีเปล่า
น่าจะมี
เอาสิบด้วย เขาเฝ้ามาครับ
เฝ้าเฝ้านะโซนโซนเลยอยู่
เสร็จเลยนะปั่นเสร็จเลยนะ
เสร็จเลยเสร็จเลย
เสร็จเลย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 
ไปรอช่วยไปรอช่วย
โอ้
ไปอยู่ไปอยู่
โดน โดน
ครับผม
พี่เปิดประตูเลยก็ได้
พี่เล่นพี่โอเคไหม
เฮ้ยไปช่วยได้ไปช่วยได้เขามาหากูเขามาหากู
รอครับ
โอเคโอเคโดนปะ
สุดตีน
โดนมาโดนมาโดน ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
สุดตีนแต่ว่า
ไปแล้วช่วยแล้ว
ผม
แทงไปซ้ายล่างนะครับ
แบบ ตอนที่ต้นเกมอะพี่ผม กับพี่แบบอันนี้ไปหน่อย แบบคุยกันพลาดไปหน่อย ผมไม่ได้บอกไงว่าจะแบบไปทางไหนพี่ก็เลยบอกไม่ถูก
สวย
ผมกำลังเปิดบ้านใหญ่อยู่นะ
โอเคโอเค โอ้ยโดน
พี่มันมาซ้ายบนได้นะพี่ สวย
ซ้ายบนใช่ปะ
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
แบงค์มาซ้ายบนได้นะ
มามามาเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
ไปหาพี่แบงค์เลย
แทงอยู่ไหน
ซ้ายอยู่นู่นเลยอะซ้ายล่างอะ
กำลังไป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 
มีไม้อยู่นะ safe zone อะ
เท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 
ใช่ทางนั้นเลยครับวิ่งลงไปเรื่อย
ปีเชี่ย
สวยสวยสวยวิ่งมาวิ่ง
เออไปครับไปครับไปไป
เอาสองได้ยิ่งดีครับ
นัว
โอเคโอเคไหมออกเลยไหม
ออก
ออกเลยพี่เอา
ออกเลยได้นะเพราะว่า
เออ
โอเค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 
แต้มโอเคไหมโดน
สุดตีน
เอาแต้มดินก่อน
โอเคครับ
จำไม่เฮียเลยมันตันอะฮะ
โอ้โหจริงดิ
โอ้โหแต้มไปได้30,000ต่อ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยได้แข่งแต้ม30,000ต่อกูบอกเลยลำๆอ่ะ
เออ
แต่เราพลาดตอนต้นเกมไปหน่อย
ไม่ไหวอะครับน้องๆเซอร์มันโหดจังวะ
กูล้ม
โอเคครับพี่
กูล้มกูล้มไวไปหน่อย
โอเคป่ะโอเคป่ะโอเคป่ะ
สุดๆอะโดนเลสจุกเด็กไปอะ
<laughs> วันใหญ่อะ
เด็กอะ
เออ
ผมล้มไวไปหน่อย
ไม่คาดคิดเลย
ถ้าเจอไฟฉายผมขอนะในแข่งอะ
ผมล้มไวไปหน่อย
ผมเอาไปส่องหน้าฆาตกร
แล้วก็มาโดนไฟฉายอีก สุด
เจอไฟฉายผมปั๊มตรงนั้นเต็มตันเลยอะ
แซ่บอะ
ๆผมสาใส่ reload เร็วมากลัวตัวเองยิงว่าวบ่อย
อ๋อ
ยังไม่ทันอ่ะ
โหมีปิดประตูด้วยไหม
แม่นอยู่นะ
โอ้โหเลส32,000
งงเลย
ใส่ Save the Best มาพี่แบงก์ก็มารับตลอดเลยอ่ะ
แต่พี่บอลลงมาเป็นเซอร์ไหมครับเดี๋ยวให้คนหนึ่งใครก็ได้เป็น killer
ได้ครับ
เอาหลุด
เอ้ยมันเป็นยังไงวะไอ้ต้าเนี่ย
นม
เฮ้ยสัส
นมเป็น killer ไหม
นมพี่นมไม่อยู่อะนมเย็นอะ
อยู่ดิ
ไม่อยู่
เขาอยู่ในดิสอะ
อยู่ดิ หลบเป็นก็ได้
เบิร์กแข่งเลยนะพี่เบิร์กแข่งอยู่ในเนี่ย
เอา
ศาลา
มาดูดิกดอะกดมาดูดิ
อยู่ในศาลาพักใจอะมีลิงก์ด้วยแหละ
เอาแล้วใครจะเล่นคิวอ่ะ
พีเนี่ย
หรือว่าพี่ พี่เล่นเหรอ
อืมกูเล่น
บอลเมื่อกี้พี่เล่นโอเคไหม
บอลลง โอเคครับโอเค
โอเคครับพี่มารับ Save the Best จนผมไม่รู้จะเอามาทำไมเลยพี่
<laughs>
ผมกะจะไล่คนอื่นก็เจอแต่พี่
พีท ระวังโดนกูจูนายพีท ไปดูฟังเลยพีทดูฟังไปเลย
เป็นเลยเป็นเลย
เมื่อกี้ใครใส่บอลโล่นะครับ
พี่เอ้ยพี่
ผมใส่
ผม
ก่อนเดี๋ยวรู้
อ๋อ
ไอ้แก่แม่งเนียนกิฟเลยสัตว์
เอ๋
เนียน
เอา
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมเอา
พีทได้ยินป่ะพีท
มีใครจะเอาหลุดฮุกไหมครับนอกคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมไม่หลุด
เดี๋ยวกูเอาบอลโลแทงหลังไป
บอลโลแทงหลังใช่ไหม
เฟียวปะล่ะบอลโลแทงหลัง
พี่กดไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเนี่ยมั่วๆแต่ว่าแม่งเอาเรื่องอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมอยากลองสปินว่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวพี่
โอเคครับสปินอะไรครับ
สปินปาดเปียว
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
เกินไปว่ะ
ตกใจเลย
พี่เอาลูกเองกับ ไดฮาร์ดไปกันละ
ตกเองกันได้ฮะโอเคครับ ให้ผม3 perk ไหมครับ
โดนเอาอะไรไปนะ
ผมเอา ไป
อะไรของมึงวะ
เออ
เบิร์กอะไรวะ
เออ perk อะไรวะ
นะบอลโลแทงหลัง
บอลโลแทงหลังอะโอเค
โอเคโอเคโอเคพี่ลูกเองไดฮาร์ด
ตกเองนะฮะ
จะซ้ำบอลโล่ป่ะล่ะสามเบิร์กอะ
ตกเองนะฮะแล้วผม3
เออตามบอลโลก็ดีนะ
perk ก็ได้ผมเป็น3 perk support ได้ไหม
เอาดิ
ได้ได้
เดี๋ยว
บอลโล่ฟอร์วิโไปเลย
เอ้ย งั้นเดี๋ยวตอนนี้กูใส่จุ๊บให้
โอเคโอเค เดี๋ยวเอาเป็น บอลโลแทงหลังก็หลุดฮุก
สวย โดนจะจุกใช่ไหม
อันเดี๋ยวผมใส่ไดฮาร์ดแทงหลังได้ป่ะล่ะแล้วพี่บอลใส่บอลโลไปอันหนึ่ง
เอาเลย
ได้ได้ได้
ปาเปียวบอลโล่ครับหรือว่าสปิน
ปั่นเปียวด้วยวะ
โอเคโอเคได้ครับ
ปาเปียกับสปิน ใหญ่จังเลยเหี้ย
ฮะฮะ
<laughs> เออพี่เนี่ย
พี่แบงค์เอาอะไรพี่เอาแบงค์เอาอะไรไปบ้างครับ
ตามตัวไดฮาร์ด
โอ้
พี่ถามจริง